มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อาจมีโชคก็เป็นไปได้บ่แม่นอาจค่ะพี่น้องต้องมีโชคมีโชคอย่างแน่นอนนะคะบอกเลยนะคะว่าคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะสิบ่พลาดอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นค่ะพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องสาวนิตพลาญชัยนำแน่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นหยังคือบอกว่ามีโชคสิบ่ให้มีโชคได้จังใดนะคะสำหรับมื้อคืนนี้ค่ะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการล้วงไหรับจับรางวัลเนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องจับได้เลขตัวนี้บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะเอาเดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยสักก่อนเพื่อที่สิได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
แล้วก็ไปล้วงไหด้านนู้นนะคะล้วงไหกับน้องๆที่บ้านไห
คนละใบครับคนละใบครับ ต้องเลยมีโชคมีชัยมีโชค
เดี๋ยวรุ่นน้ำอีหลาก่อน
ทางด้านนู้นค่ะ
มีลาภนะครับผมได้รางวัลใหญ่
นะคะหรือ
รุ่น
กลับบ้านนะครับ
จะมาถ่ายภาพเก็บภาพก็เชิญค่ะเดินมาทางด้านนี้นะคะเชิญค่ะใบละ 20 บาททางด้านนู้นค่ะไหคำใบ
รางวัลใหญ่รอเราอยู่ครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะมีจักรยาน มีตู้เย็นมีพัดลมเนาะพี่เนาะ หลายอย่างแล้ว
เครื่องบิน
โชคจ้า
นะครับ
เครื่องบินโอ้รางวัลไงบ้างครับนี่เครื่องบินอีหลาได้เครื่องบินเด้
เดินมาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะใบละ 20 บาทนะคะ ใบละ20 บาทค่ะ
อ อีหลาได้เครื่องบิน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 
อันนี้อะไรเอ่ยล้วงไห ล้วงไหล้วงไหได้
นี่แหละครับ
เครื่องบิน
เอา
ได้เฮลิคอปเตอร์
เครื่องบินครับเครื่องบิน
พี่โจมีลูกเยอะบอกพ่อโจจะเอาไปให้
มันก็ได้บินได้
เอานี่แหละเครื่องบินแล้วนี่เครื่องบินของแท้เลย
ลูกๆขับพี่โจจะขับเครื่องบินกลับขอบคุณค่ะ
เห็นเป็นรถสูบน้ำบ่เห็นเป็นยานอวกาศบ่นี่เครื่องบินนี่ ก็เอาไปที่เราผมว่าได้แล้วก็เอาไปที่เราหมอนี่ไหม
ค่ะ
โอ้
เหรอคะ
แม่จับฉลากได้แล้วก็ต้องเอาไปเลย
พี่ยาวกำลัง present นะคะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดก็ถือได้ว่าชัดเจนนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะน้องก็ได้มีการจับรางวัลนะคะก็ได้มีการล้วงไหเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะแน่นอนค่ะว่าการจับไหการ ลุ้นรางวัลแน่นอนค่ะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นการลุ้นค่ะพี่น้องเฮาก็บ่รู้ละว่า สิได้รางวัลใหญ่หรือว่าสิได้รางวัลน้อยแต่อุ๋งอิ๋งโชคดีมากๆอุ๋งอิ๋งจับได้รางวัลใหญ่ค่ะพี่น้องโอ้ยแอดมินก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะจับแบบแม่นมือแม่นแห้งนะคะมือแม่นแห้งแต่ว่าบอโจกับอุ๋งอิ๋งพอจับได้รางวัลใหญ่ทำไมถึงทำสีหน้าแบบนี้ทำไมถึงตกใจถึงอึ้งขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอากะรางวัลใหญ่ที่ว่านี่คือรางวัลอีหยังอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายๆคนได้เบิ่งกันนั่นแหละค่ะพี่น้องเครื่องบินเอาอุ๋งอิ๋งสิเอากลับจังใด คันขึ้นชื่อว่าเครื่องบินค่ะพี่น้องแน่นอนค่ะว่าต้องลำใหญ่ เนาะพี่น้องเนาะต้องลำใหญ่แน่นอนและอุ๋งอิ๋งผู้น้อยๆน้องสิเอากลับได้จังใดเป็นจังใดมุตว่ารางวัลใหญ่จริงๆนะคะแต่สำหรับเครื่องบินลำนี้มีตัวเลขกำกับอยู่ นะคะมีตัวเลขกำกับอยู่ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิเห็นอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะโตบักใหญ่พุ่นละคันผู้ใดเบิ่งบ่เห็นก็บ่รู้ว่าสิว่าจังใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเครื่องบินลำใหญ่ขนาดนั้นนี่ผู้ใดสิแนมบ่เห็นตัวเลขนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกัน แอดมินก็ตกใจ นะคะ อุ๋งอิ๋งพอจับรางวัลออกมา บอสโจบอกว่าอุ๋งอิ๋งจับได้เครื่องบิน อุ้ย อุ๋งอิ๋งดีใจบักคักค่ะพี่น้อง ยิ้มว่าซั่นนะคะ ขึ้นชื่อว่ารางวัลใหญ่ผู้ใดก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิเป็นรางวัลใหญ่อันใดอันนี้ อุ๋งอิ๋งเนาะก็รอลุ้นนั่นล่ะ มีฮอดโทรทัศน์ ทีวี ตู้เย็น จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งก็ดีใจ แล้วบัดทีนี้พอบอกว่าได้เครื่องบิน อุ๋งอิ๋งนี่ยิ้มบักคักเลยค่ะพี่น้อง แล้วพอเอาเครื่องบินขึ้นมาเบิ่ง ปรากฏว่าเป็นเครื่องบินเครื่องเล่น ของเล่น เป็นเครื่องบินเล็กๆของเล่นค่ะพี่น้อง อู้ แอดมินก็ตกใจ ตอนแรกก็งึด ก็สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งสิถือไปได้บ่ แอดมินก็คิดอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอได้เห็นแล้วก็ถือได้อยู่ แต่ว่าเหมือนน้องอุ๋งอิ๋ง น้องสิจากที่ยิ้มกว้างๆค่ะพี่น้อง กลายเป็นเซายิ้ม กลายเป็นหุบยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เอากะตามนั้นแล้ว บัดทีนี้ FC แฟนคลับหลายคนพากันแห่โฟกัสเด้บัดทีนี้ค่ะพี่น้อง พากันแห่โฟกัสสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บนเครื่องบินน้องจับได้ หมายเลข 26 ตามนั้น มันๆปังๆกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะผู้ใดที่สนใจอยากสิเอาไปใช้ทางต่างประเทศ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ สำหรับมื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 12 บ่คะพี่น้อง ถ้าวันนี้วันที่ 12 อีกประมาณ 4 มื้อก็สิฮอดวันที่ 16 นะคะ FC แฟนคลับหลายคนนี่อาจจะหาแนวทาง อาจจะยังหาแนวทางยังไม่ได้ คลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางให้กับไผหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่วันศุกร์ก็มีทางต่างประเทศอีกนะคะ บางคนอาจจะเอาไปซื้อเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั้น 26 หมายเลข 26 ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเด้ เลข 6 กับเลข 9 นี่ บางคนบอกว่ามันคือตัวเดียวกัน คันหาซื้อ 26 นี่ต้องซื้อ 29 นำ หลายคนว่าจั่งซั้น แล้วก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะพี่น้อง 2662 ก็ต้องซื้อนำ 2992 จั่งซี้แหม มันเป็นจั่งซี้เด้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั่นล่ะนะ แล้วแต่สิพิจารณา แล้วแต่ดวงนำล่ะค่ะพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำที่จับรางวัลล้วงไหนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วก็นี่ล่ะ พอรางวัลเฮาได้เห็นแล้วหมายเลข 26 อุ้ย ก็ได้เป็นแนวทางให้กับไผหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง โชคดีโชคหมานปังๆ สำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากที่อุ๋งอิ๋งแบบยิ้มกว้างบักคักเลยแหละค่ะพี่น้อง กลายเป็นว่าหุบยิ้มนะคะ ต้องหุบยิ้มทันที บอสโจก็ถึงกับอึ้งค่ะพี่น้อง โอ้ย บอสโจแฮ่งดีใจคักกว่าลูกสาว บอสโจนี่ดีใจคักคันได้เครื่องบินนี่นะคะ แล้วก็คือสิคิดยากนั่นแหละค่ะพี่น้องว่าลาวสิเอากลับจั่งใดจั่งซี้แหมนะคะ แต่พอได้เห็นแล้วเป็นเครื่องบินเครื่องเล่น เป็นเครื่องบินของเล่นวันเถาะ บอสโจนี่ถึงกับ อึ้งถึงกับงงนะคะ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง พ่อกับลูกพอได้อยู่นำกันกะพากันเฮ็ดคอนเทนต์ วันเถาะก็มีคอนเทนต์ตลกตลกให้เฮาได้เบิ่งได้ม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งแล้วก็มีรอยยิ้มก็มีความสุขนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา เอิ้นว่านานๆทีพ่อกับลูกจะได้เจอกันครั้ง และพอได้พ้อกันเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าก็ได้มีคอนเทนต์ให้เฮาได้เบิ่งได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นแล้วก็พี่น้อง เรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น่ารักมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นศิลปินที่เอิ้นว่าบ่ถือโตนะคะ บอสโจนี่ภูมิใจในโตอุ๋งอิ๋งแฮงเด้เนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นอะไรหลายอย่างให้กับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง มีลูกสาวดีกะแบบนี้ล่ะนะคะ ในฝั่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของได้ดี บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการร้อง การทำการแสดง หรือว่าจะเป็นหน้าที่ในการเช็คซาวด์นะคะ น้องก็เฮ็ดได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ รวมถึงการทำคอนเทนต์กับบอสโจวันเถาะนะคะ อุ๋งอิ๋งก็เฮ็ดได้ดีคือกันนะคะ เรียกได้ว่าบอสโจนี่ภูมิใจในตัวน้องแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าในตอนนี้อุ๋งอิ๋งนี่มีหมู่แล้วนะคะ มีหลายคนบอกว่าคู่หูดูโอ น้องวันใหม่อนันตยาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรุ่นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตั้ง 6 ปีพุ้นน่ะ อุ๋งอิ๋งนี่อายุ 19 ปี แต่น้องวันใหม่นี่อายุแค่ 13 ปี แต่สูงกว่าอุ๋งอิ๋งบักคักเลยค่ะพี่น้อง หลายคนว่าใครน้องใครพี่ หลายคนว่าจั่งซั้น เอากะว่าจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องนะ อุ๋งอิ๋งกับวันใหม่พอได้มาเล่นนำกัน หลายคนบอกว่าลิงน้อยลิงใหญ่นะคะ จั่งแม่นดื้อคือกันคัก หลายคนว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอากะอุ๋งอิ๋งพอได้มีหมู่ น้องกะเอิ้นว่าน้องก็ม่วน น้องก็มีความสุข น้องก็เฮฮาคักกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กะธรรมดาล่ะค่ะพี่น้อง เฮาได้มีหมู่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ปกติแล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็สิแบบเล่นกับพี่ๆ เล่นกับรุ่นเสี่ยนนท์ เล่นกับรุ่นเจบี เล่นกับพี่หมอนอิง ซึ่งก็ถือว่าอายุห่างจากอุ๋งอิ๋งหลาย แต่ว่าพอได้มีน้องวันใหม่มาก็ถือว่าอายุไล่เลี่ยกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบพอได้เป็นหมู่นำกันวันเถาะ พอได้มาเล่นนำกันอีหลีแล้วนี่ หลายคนบอกว่าดื้อคือกันคัก หลายคนว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้ เอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง มันๆ ปังๆ กันทุกคน สำหรับคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ